ครับ พวกเรา กลุ่ม present โครงการขยะนะครับ วันนี้จะมารายงานเรื่องขยะครับ ไป
สัมภาษณ์น้อง
น้องครับ ครับ เอ่อ น้อง น้องชื่ออะไรครับ ชื่อตัวครับชื่อตัวครับอ๋อพี่อยากจะมาถามน้องว่า น้องคิดเห็นยังไงกับการที่มีขยะเกิดการที่ทั่วที่วิทยเป็น บริเวณวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด ก็ ให้
อยากให้ นักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับ มีความรับผิดชอบในการทิ้งขยะมากขึ้นกว่านี้ครับ เพื่อที่วิทยาลัยจะได้สะอาดขึ้นครับ
อ๋อ อ๋อ ครับครับครับน้องสวัสดี ก็ ทางวิทยาลัยเทคนิค น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อธีรพงษ์ยศสอนครับ
ธีรพงษ์ยศสอนพี่วันนี้พี่มาสัมภาษณ์ มาทำโปรเจกต์เรื่องงาน เก็บขยะมาอะไรพวกเนี้ยน้องมีความคิดเห็นยังไงครับกับขยะ พวกที่ทิ้งเรี่ยราดอยู่แบบเนี้ย เอาเลย
ก็อยากฝากให้นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคครับทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางนะครับ
อ๋อน้องเขาบอกว่าอยากให้วิทยาลัยเทคนิค ทิ้งขยะเป็นที่เป็นทางหน่อยครับฝากบอกนักศึกษาทุกคนนะครับขอบคุณครับ น้องน้องชื่ออะไรครับ ชื่อเดือนอ๋อพี่จะมาสัมภาษณ์ในการ เก็บเศษขยะอะไรเงี้ยสัมภาษณ์เกี่ยวกับ การทิ้งขยะแบบเป็นระบบ น้องมีความคิดเห็นยังไงกับ ให้ความคิดเห็นยังไงกับวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด
ก็อยากจะให้นักศึกษาวิทยาวิทยาลัยเทคนิคนะคะ ช่วยทิ้งขยะให้เป็นระเบียบทิ้งลงในถัง
อ๋อขอบคุณครับ
ครับวันนี้เราจะไปสัมภาษณ์พ่อค้าที่หน้าวิไลเรานะครับ ไป ไปจัดเจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับหนุ่มๆเป็นไงเออว่าไงครับ
ป๋าครับวันนี้ผมจะมา
สัมภาษณ์เรื่องอะไรครับวันนี้
สัมภาษณ์ สัมภาษณ์เรื่องขยะ
อ่า
หน้าวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดครับ
อย่าด่าไม่ใช่ทีนี้เขาเนี่ยบอลูก
ครับ
นะครับอะไรป๋ามีความเห็นจังไงครับที่ว่า
โอ้ ย
นี่ขยะเกินการนี่หนาวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดครับ
อ่าถ้าเฮามองแล้ว มันก็บ่สะอาดตาได้ลูกเนาะบ้านเฮากับเมืองเราเห็นเนาะอ่าความเจริญก็อยู่ที่ขยะเนาะลูกเนาะถ้าสกปรกมากเขาก็ดูไม่ดีว่า เด็กของเราจะทิ้งไม่ถูกที่นะว่าล่ะเพราะฉะนั้นขอฝากน้องๆวิทยาลัยเทคนิคหรือวิทยาลัยอื่นที่ผ่านไปผ่านมาก็ได้นะครับให้ทีมตรงที่เทศบาลเขาจัดไว้ให้หรือพ่อค้าจัดไว้ให้ตามรถตามอย่างนะครับนะ
แม่นครับ
อ่าเพราะว่ามันจะทำให้ โลกเขาสวยงามเทคนิคเขาก็สวยงามเวลาผ่านไปผ่านมาสะอาดหูสะอาดตาชื่นใจ ลดมลภาวะแม่นวะ
แม่นแม่น
เจ้าไม่ว่าจะจัดไป
ครับ
โอเคครับ
เรียบร้อย
สวัสดีครับอ่าน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อตอง
ชื่อตองวันนี้พี่จะมาสอบถามเกี่ยวกับการทิ้งขยะบริเวณ หน้าวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดน้องมีความเห็นยังไงอยากจะฝากนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด ไหมครับ
อ๋อค่ะ อ่าอยากจะฝาก นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคนะคะ ให้เก็บขยะให้เป็นที่เป็นทางด้วยนะคะ
อ๋อขอบคุณครับ สวัสดีครับพวกเรากลุ่ม ในการรักษาความสะอาด การทิ้งขยะ อย่างเป็นระบบขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสรุป เรื่อง การจัดการขยะรอบบริเวณวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด หลังจากที่ได้ไปสัมภาษณ์เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนแล้วทุกคนเห็นความคิดเห็นว่า ควรร่วมมือ รักษาความสะอาด ให้ทิ้งขยะเป็นที่เป็นทางเพื่อวิทยาลัยของเราแห่งนี้จะได้น่าอยู่ยิ่งขึ้น และขอฝาก ทางวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด ช่วยเพิ่มถังขยะบริเวณหน้าวิทยาลัย เทคนิคร้อยเอ็ดขอบคุณครับ